รู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้มันน่าเริ่มน่าเบื่อแล้วสินะ เอ้ย <coughs> สวัสดีก็เริ่มไม่สบายแล้วสิ เออไม่มีอะไรทำแล้วนอกจากดู TikTok วันๆเล่นเกมสองเกมไปต่างสอนคอมโบกาโลคนอื่นไปมั่วทั่ว เออจริงสิไอเล่นฝากไอ้ป๊อปซื้อเครื่องอะไรบางอย่างนี่หว่าเข้าไปดูด้วยกัน ยังไม่สบายอยู่ <coughs> โอ้นี่เหรอเครื่องที่นายฝากฉันซื้อ ใช่แล้วป๊อป เครื่องนี้บอกเลยว่าโคตรแพงเลยใช่ไหมป๊อปใช่เครื่องนี้ประมาณ สองหมื่นอัพโอ้โห เออว่าแต่เครื่องนี้ทำอะไรได้วะเครื่องนี้นะมันสามารถผสมทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็น ผสม สับปะรดรวมกับ มะละกอรวมกันก็จะกลายเป็น สับปะกอ อ๋อ อย่างนี้นี่เองใช่แล้วมันง่ายใช่ไหมล่ะ ง่ายดีง่ายดีเออว่าแต่ว่าเรามีผลไม้อะไรบ้างวะ เออ เออบนหัวนอนฉันมีแก้วมังกรอยู่ เออเออฉันจำได้ว่าสไปซี่มันมี เอ่ออะไรวะมะเขือเทศดองมั้งเออดีเลยงั้นเดี๋ยวเราไปหาสไปซี่กันโอเค เอ่อก็ละก็จะออกกำลังกายห้าคูณสามสิบห้านาที อะไรห้าคูณสามสิบอ่ะ เอ่อนั่นก็รู้ เออก็ได้เราต้องปิดไฟไปด้วยแสบตาเหลือเกินเฮ้ย เออแต่ว่าไปบ้านนายก็สวยงามเหมือนกันนะเนี่ยฉันเพิ่งมาบ้านนายครั้งแรกโอ้ยก็จะได้อยู่จากบ้านถังขยะจนๆอากาศข้างนอกก็หนาวช่วงนี้หน้าหนาวซะด้วย เดี๋ยวแหละ <coughs> ปิดไฟไหมปิดดิ มืดเลยเปิดไฟดีกว่า ชิว เหมือนมีคนกำลังขโมยของฉันไงไม่รู้ ขโมยอะไรวะอ่า ขนาดไหน มะเขือเทศดองใช่ไหม ว่าแต่มันมีประโยชน์อะไรวะมีสิเอากำลังกายโดยเฉพาะเลยด้วย ถ้า นายไม่เข้าใจฉันจะซื้อให้นายแล้วกันนะในอนาคตแต่ตอนนี้ฉันขอออกกำลังกายกัน รับเสียงชีจริง ก๊อกก๊อกก๊อก ไปซิ ก๊อกก๊อกก๊อกเสียงใครวะ เสียงไอ้ป๊อปเลยอืมฉันไม่สนอ่ะ ฉันว่ามันน่าจะมาขโมยแอปเปิลไปก็ ผลไม้ดองฉันเจ็ด ฮึบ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  เป็นท่าที่อุบาทที่สุดที่กูเคยเห็นมาในโลกนี้ เฮ้ยเปิดประตูดิตึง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 อะไรฉันขอยืมของมาจากนายหน่อยสิยืมอะไรเอ่อยืม บอกว่านายจะมาเอา พวกกระเทยดองของฉัน รู้ได้ไงวะ เราทำมาขายซื้อเลยออกไปจากห้องฉันดิ หรือเราจะมาเอาแอปเปิล เออ เอาแอปเปิลดีกว่า เขาเอาแอปเปิล โอเค ไอ้นู้นไปเอาแอปเปิลทำไมดิ เอาก็ได้ โอ้โอ้สวัสดีป๊อปรู้สึกว่านายเตี้ยลงนะเนี่ยเฮ้ยด่ากูเตี้ยทำไมแต่ฉันก็แข็งแรงนะเว้ยก็จริงของนายอ่าอ่าอันนี้อ่ะแอปเปิลของนาย ฉันอยากเกียจถือนายขึ้นไปหาเรนข้างบน ก็กูแกะก็ได้ก็ได้ เสาสีกำลังจะหารีโมทดูว่ารีโมทมันหายไปไหน มันหายตั้งแต่เมื่อวานละเราไม่สามารถเล่น Nintendo Switch ได้เลยเนี่ยโอ้ ก็ว่าอยู่ว่ารีโมทมันหายไปไหนโอเคโอเค โอ้น้ำหมดแล้วเทงแมง เออ นอนดีกว่าเออ เฮ้ยโทรศัพท์ เฮ้ยจุ๊บ อ้าวโทรศัพท์ตก เอออ้าวอ๋อตกพื้นไม่เป็นไรหรอก เออจุ๊บนอนดีกว่าเอ้ย อะไรแข็งๆวะโอเคไหนดูสิ เฮ้ยรีโมท เออ โอ้ fuck กูลืมคีย์รีโมทเมื่อคืนกูนอนดึกไปหน่อยโอ้ย เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เออ ไม่เป็นไรหรอกมันชิว ฉันนอนพักผ่อนดีกว่าไม่ค่อยสบายช่วงนี้ อืมเครื่องนี้เปิดตรงไหนวะเนี่ย เออว่ะเครื่องนี้เปิดตรงไหนวะ เออจะโอ้ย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 ขึ้นยังไงวะอ่ะอ่ะอย่างงี้ เฮ้ยไอเล่น เอ๊ะเสียงคุ้นๆเฮ้ยเฮ้ยมึงใครเนี่ยมึงรู้ไหมเฮ้ยทำไมมึงสูงขึ้นเยอะจังวะจำได้มึงสูงแค่ร้อยสามสิบเองไม่ใช่เหรอฮะ ก็สูงไงเพราะกูเป็น Roblox เออช่างมันเถอะเออแล้วเอาผลไม้อะไรมาฉันเอานี่มา ญาติ spicy apple โอ้แอปเปิล ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ เออว่าแต่ไอ้ป๊อปอะมันไปตามหารีโมทนะ ไม่รู้มันอยู่ไหนว่าแต่เครื่องนี้ทำงานไงวะ ก็คืออย่างน้อยเราต้องมีผลไม้สองลูกนะเพื่อทำการผสมรวมกัน อ๋อ นี่ใช่ไหมทำไมไอ้ป๊อปถึงให้ เอาอันนี้มาให้ฉันโอเคได้เดี๋ยวฉันใส่โอเคเรียบร้อยโอเควันนี้สั่งการเครื่องนี้เอ่อมันจะมีปุ่มตรงนี้เห็นไหม อ๋อเดี๋ยวฉันจะกดละปิ๊บ เสียอีแตงเบรียเบรียเบรียดุบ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 เฮ้ยสีเขียวอ่ะ เฮ้ยเป็นสีแล้วใช่ โอ้เฮ้ย จะเป็นยังไงอ่ะ ดุบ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  อ่าฮะเป็นไปอย่างที่ฉันคิดมันเป็นไปตามแผน เอ่อมันก็คือ spicy ไม่ใช่เหรอ ไม่ไม่ไม่ใช่ spicy มันคือ อะไรวะ มันคือ spicy บวกแก้วมังกรเย็ด โคตรเฟี้ยวแล้วมันมีชีวิตไหม เป็นแค่หุ่น มั้งนะฉันก็ลืมไปแล้ว จะไปวะมันเป็นหุ่นปะวะกูลืมแล้วอ่ะ เอ้า เออมันไม่ทำร้ายเราใช่ไหมเนี่ย ปล่อยกูไปปล่อยกูปล่อยกูไป เออ อ๋อ เลือกโหมด ทำลายล้างติด นี่เชียง go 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 เฮ้ยมีหลายโหมดเลย ใช่มีหลายโหมดมีโหมดทำลายล้างแล้วก็โหมดผสมกัน โอเคกูรู้ละ ไอ้เครื่องเนี่ยตอนแรกกูนึกว่าจะเป็นหุ่นโมเดลเท่ๆสวยๆ แต่อะไรได้วะมันเป็นสิ่งมีชีวิต วิปริตยัดแม่ โอ้ยแม่ง ถ้ารู้งี้ก็เอาผลไม้ ที่ผู้หญิงชอบกินมารวมกันกูจะได้มีสาวซะดีฮ่าฮ่าฮ่าไอ้เหี้ยมึงเข้าไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอโทษเดี๋ยว ไปกูไปกู มาใช้ไงวะ ไปกูก่อนไปกูกูสัญญากูกูไม่ทำอีกแล้ว นุ่มเชื่อกูดิ อืม กูรู้ว่านิสัยวัยเด็กมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นกูจะกดปุ่ม เฮ้ยอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ ไอ้กีมันก็ฟื้นคืนชีพมึงได้เดี๋ยวไม่ใช่เหรอวะ นี่นะคนติดสาวคนซิม ป่านนี้สไปซิมออกกำลังกายถึงไหนแล้วเนี่ย ครบห้านาทีแล้ว ไหนกินแตงโมดองหน่อยสิ อร่อยปะ เอ่อกิน ไม่เห็นอร่อยตาม ติ๊กต็อก เลยโอ้ยเสียตังค์เปล่า เออ นี่กูก็เดินมาไกลแล้วนะ เฮ้ยรีโมทมันหายไปไหนวะ
Vida, vida mortal, ela vida mortal de volta
มีอะไรเหรอพอลแลน
เราได้เจอบ้านของน้องชายคุณแล้วครับคุณเมอร์ลิน
จริงอย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย พรุ่งนี้เราออกเดินทางกันเลย เพราะว่าฉันน่ะ มีเรื่องต้องคุยกับน้องชายกรีนอีกเยอะเลยล่ะ
ได้ครับท่าน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำการจัดเตรียมของสำหรับการเดินทางวันพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้เราจะไปแต่เช้าเลยท่าน
ในที่สุดกรีน พี่ก็ตามหาเองจนเจอ หวังว่าเองจะจำพี่ได้นะ